ก็สวัสดีนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดในคนนะคะ เราจะมาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของหลอดเลือดหรือที่เรียกว่า blood vessel นะคะ โดยโครงสร้างของหลอดเลือดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ชั้นนะคะ ก็คือ 1. ผนังหลอดเลือดชั้นในหรือที่เรียกว่า inner layer ค่ะ จะประกอบไปด้วยเยื่อบุผิวหรือที่เรียกว่า endothelium ค่ะ ชั้นที่ 2 นะคะก็คือผนังหลอดเลือดชั้นกลางหรือที่เรียกว่า middle layer ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็เส้นใย elastic fiber ค่ะ ชั้นที่ 3 นะคะก็คือผนังหลอดเลือดชั้นนอกหรือเรียกว่า out layer ค่ะ ชั้นนี้เนี่ยจะมี layer เกี่ยวพันที่มีทั้งเส้นใย elastic แล้วก็คอลลาเจนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นชนิดของหลอดเลือดค่ะ ชนิดของหลอดเลือดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดนะคะ ก็คือ 1. หลอดเลือดแดง 2 นะคะ หลอดเลือดฝอยหรือว่า capillary ค่ะ 3 นะคะ หลอดเลือดดำ หลอดเลือดดำเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีก 3 แบบนะคะ ก็คือหลอดเลือดดำขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า vena cava หลอดเลือดดำที่เรียกว่า vein ค่ะ แล้วก็หลอดเลือดดำขนาดเล็กที่เรียกว่า venule ค่ะ ในส่วนของหลอดเลือดแดงนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือ elastic artery นะคะ จะประกอบไปด้วยหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า aorta ค่ะ ประเภทที่ 2 นะคะก็คือ muscular artery ค่ะ จะประกอบไปด้วยหลอดเลือดแดงขนาดกลางหรือที่เรียกว่า artery แล้วก็หลอดเลือดแดงขนาดเล็กที่เรียกว่า arteriole ค่ะ โดยหลอดเลือดแดงขนาดเล็กที่เรียกว่า arteriole นะคะ จะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบเป็นหลักนะคะ จะเกิดการหดและก็คลายตัวของกล้ามเนื้อเรียบนะคะ ส่งผลให้เกิดการลดหรือว่าเพิ่มพื้นที่หน้าตัดของหลอดเลือดค่ะ แล้วก็จะส่งผลไปถึงการควบคุมความดันเลือดด้วยค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อเรียบหดตัวนะคะ จะเกิด vasoconstriction นะคะ หรือว่าในรูปนี้ จะเกิดแรงต้านในภายในหลอดเลือดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ถ้ากล้ามเนื้อเรียบคลายตัวนะคะ เราจะเรียกว่า vasodilation นะคะ ก็คือรูปนี้ จะเกิดแรงต้านภายในหลอดเลือดเนี่ยลดลงค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของความดันเลือด หรือเรียกว่า blood pressure นะคะ แบ่งออกเป็น 2 แบบนะคะ ก็คือ 1. Systolic pressure นะคะ เกิดจากหัวใจห้อง ventricle นะคะ หรือว่าหัวใจห้องด้านล่างเนี่ยบีบตัวค่ะ เมื่อเกิดการบีบตัวนะคะ จะมีความดันอยู่ที่ 120มิลลิเมตรประหลอดค่ะ แบบที่ 2 นะคะก็คือ diastolic pressure นะคะ ก็คือหัวใจห้อง ventricle เนี่ยคลายตัวค่ะ จะมีความดันน้อยที่สุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 80มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ในส่วนของชีพจรนะคะ ชีพจรก็คือจังหวะในการยืดออกของผนังหลอดเลือด artery ค่ะ แรงดันชีพจรนะคะ สามารถหาได้จาก systolic pressure ลบด้วย diastolic pressure นะคะ ก็จะมีความดันอยู่ที่ประมาณ 40มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ในส่วนของชนิดที่ 2 นะคะ ก็คือหลอดเลือดฝอยหรือว่า capillary ค่ะ capillary เนี่ยจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็สารอาหารค่ะ โดยการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแก๊สออกซิเจน หรือว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะถูกแลกเปลี่ยนด้วยการแพร่ค่ะ ในส่วนของสารอาหารที่มีโมเลกุลใหญ่นะคะ จะถูกแลกเปลี่ยนผ่านรูปของ vesicle ค่ะ ส่วนสารอาหารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ จะแลกเปลี่ยนผ่านรูระหว่างเซลล์เยื่อบุผนังได้เลยค่ะ โดยหลอดเลือดฝอยนะคะ จะมีผนังเพียงชั้นเดียว เรียกว่า endothelium ค่ะ จะมีลักษณะเป็นร่างแหที่เรียกว่า capillary bed นะคะ การควบคุมการไหลของเลือดนะคะ จะถูกควบคุมด้วยกล้ามเนื้อเรียบที่ arteriole ค่ะ แล้วก็ถูกควบคุมด้วยกล้ามเนื้อเรียบรอบๆบริเวณทางเปิดของ capillary bed นะคะ ซึ่งเรียกว่า precapillary sphincter นะคะ ก็คือตัวนี้ โดยหลอดเลือดฝอยนะคะ จะถูกเชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือด arteriole แล้วก็หลอดเลือด venule ค่ะ ในส่วนของหลอดเลือดดำนะคะ หลอดเลือดดำเนี่ยจะมีผนังที่ค่อนข้างบางค่ะ ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อเรียบ มีความยืดหยุ่นเนี่ยน้อยกว่าหลอดเลือดแดงค่ะ แล้วก็มีความดันในเลือดเนี่ยต่ำมากค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีความดันในเลือดต่ำนะคะ ก็จะทำให้มีลิ้นค่ะ ชื่อว่า venous valve นะคะ ซึ่งช่วยควบคุมทิศทางการไหลของเลือดค่ะ ให้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็หลอดเลือดดำเนี่ยจะต้องอาศัยการบีบตัวของกล้ามเนื้อลายที่อยู่รอบๆเนี่ยช่วยบีบให้เลือดเนี่ยไหลผ่านลิ้นขึ้นไปค่ะ ดังเช่นในรูปนี้นะคะ ก็คือเลือดดำเนี่ยก็จะไหลขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีลิ้นนะคะที่เรียกว่า venous valve นะคะ ปิดเพื่อไม่ให้เลือดดำเนี่ยไหลกลับลงไปนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้ามเนื้อลายนะคะ ช่วยบีบให้หลอดเลือดดำเนี่ยสามารถส่งเลือดดำให้ไหลขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ การควบคุมการไหลของเลือดนะคะ หรือเรียกว่า regulation of blood flow นะคะ จะถูกควบคุมด้วย 2 แบบนะคะ ก็คือแบบแรกเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยระบบประสาทค่ะ แบบที่2เนี่ยจะถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนค่ะ ในส่วนของระบบประสาทนะคะ จะมีศูนย์ควบคุมการไหลของเลือดที่เรียกว่า vasomotor center นะคะ อยู่ที่สมองส่วน medulla oblongata ค่ะ ส่วนตัวรับรู้การเปลี่ยนแปลงความดันเลือดนะคะ จะอยู่ที่บริเวณหลอดเลือดแดงใหญ่ที่เรียกว่า aorta ค่ะ แล้วก็จะอยู่ที่เส้นเลือดเรียกว่า carotid artery นะคะ โดยการควบคุมด้วยระบบประสาทเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยระบบประสาทที่เรียกว่า sympathetic ค่ะ การควบคุมด้วยฮอร์โมนนะคะ จะมีฮอร์โมน 2 ตัวนะคะ ก็คืออีพิเนฟรินแล้วก็นอร์อีพิเนฟรินนะคะ ซึ่งฮอร์โมนนี้นะคะจะถูกส่งออกมาจากต่อมหมวกไตชั้นในแล้วก็ปลายประสาทค่ะ ถ้ามีอีพิเนฟรินในปริมาณที่ต่ำนะคะ จะกระตุ้นตัว beta adrenergic receptor นะคะทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิด vasodilation นะคะ ก็คือหลอดเลือดคลายตัวค่ะ ถ้ามีอีพิเนฟรินในปริมาณที่สูงนะคะ จะกระตุ้นตัว alpha adrenergic receptor นะคะ จะเกิด vasoconstriction นะคะ หรือว่าหลอดเลือดเนี่ยเกิดการบีบตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนของ norepinephrine นะคะ จะกระตุ้น alpha adrenergic receptor นะคะ จะเกิด vasoconstriction เช่นกันค่ะ ในส่วนต่อมานะคะก็จะคือ blood component นะคะ ก็คือส่วนประกอบของเลือดนั่นเองค่ะ ในส่วนของส่วนประกอบของเลือดนะคะ เลือดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้ำเลือดหรือว่าพลาสมาประมาณ 55%ค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยเม็ดเลือดนะคะ หรือว่า cellular element ประมาณ 45%ค่ะ ในส่วนของพลาสมานะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำประมาณ 90%เลยนะคะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยแร่ธาตุอิเล็กโทรไลต์นะคะ เพื่อรักษาความเป็นกรดแล้วก็ความเป็นเบสในเลือดค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนนะคะ ประมาณ 7-9%ค่ะ เพื่อรักษาสมดุลออสโมติก แล้วก็ทำหน้าที่เป็น buffer ค่ะ ในส่วนของเม็ดเลือดแดงนะคะ หรือว่า red blood cell ที่เราคุ้นกัน จะทำหน้าที่ในการส่งแก๊สออกซิเจนค่ะ โดยเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแผ่นเว้านะคะ แล้วก็จะไม่มีนิวเคลียสอยู่ข้างในนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ออกซิเจนภายในเม็ดเลือดค่ะ เม็ดเลือดแดงนะคะ มีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ 120 วันค่ะ ในส่วนของเม็ดเลือดขาวนะคะ หรือว่า white blood cell นะคะ จะทำหน้าที่ในการกำจัดเซลล์ที่ตายแล้ว หรือว่ากำลังจะตายนะคะ แล้วก็กำจัดเชื้อโรคแล้วก็สิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายของเราด้วยค่ะ โดยเม็ดเลือดขาวชนิดโมโนไซต์และนิวโทรฟิลนะคะ จะกำจัดสิ่งแปลกปลอมด้วยวิธีฟาโกไซต์นะคะ หรือว่าการกินเข้าไปค่ะ ในส่วนของลิมโฟไซต์นะคะ จะประกอบไปด้วย B ลิมโฟไซต์แล้วก็ T ลิมโฟไซต์นะคะ จะสร้างแอนติบอดีให้กับร่างกายของเราค่ะ นอกจากลิมโฟไซต์โมโนไซต์แล้วก็นิวโทรฟิลแล้วเนี่ย ก็ยังมีเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า eosinophil ด้วยค่ะ แล้วก็เบโซฟิลด้วยนะคะ ในส่วนของเกล็ดเลือดนะคะ หรือเรียกว่า platelet นะคะ จะมีลักษณะเป็นทรงกลมแล้วก็ทรงรีค่ะ เป็นเซลล์ต้นกำเนิดในไขกระดูกนะคะ ซึ่งเกล็ดเลือดเนี่ยจะประกอบไปด้วยเอนไซม์แล้วก็สารต่างๆนะคะ ที่ช่วยทำหน้าที่ในการแข็งตัวของเลือดเมื่อเราเลือดไหลค่ะ ระบบน้ำเหลืองนะคะ หรือ lymphatic system ค่ะ จะทำหน้าที่ในการเก็บของเหลวระหว่างเซลล์ กลับเข้าสู่ระบบหมุนเวียนประมาณ 4 ลิตรต่อวันค่ะ โดยน้ำเหลืองนะคะจะถูกส่งจากหลอดน้ำเหลืองฝอยนะคะ ไปสู่หลอดน้ำเหลือง แล้วก็ไปสู่ right lymphatic duct นะคะ ก็คือส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการระบายน้ำเหลืองจากส่วนบนบริเวณศีรษะของเรานะคะ ลงมาที่ right lymphatic duct ค่ะ จากนั้นก็จะถูกส่งไปที่ thoracic duct นะคะ ซึ่งเป็นท่อน้ำเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราค่ะ จากนั้นนะคะจะถูกส่งไปที่หลอดเลือดดำเพื่อกลับเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเนื้อเยื่อน้ำเหลืองหรือว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับน้ำเหลืองนะคะ ก็คือจะมีต่อมไทมัสนะคะ จะเป็นแหล่งที่พัฒนา T lymphocyte ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นต่อมน้ำเหลืองค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการกรองของเหลวในระบบน้ำเหลือง แล้วก็กำจัดเชื้อโรคค่ะ ในส่วนของกระดูกแดงนะคะ จะเป็นแหล่งที่สร้างเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์และก็โมโนไซต์ค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะก็คือม้าม จะทำหน้าที่ในการกำจัดเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เสื่อมสภาพแล้ว อวัยวะที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดในคน หลังจากดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมไปทำ quiz หลังเรียนกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ